วันนี้ รู้เรื่อง สื่อมวลชนที่เคารพรัก คณะกรรมการ ศูนย์พัฒนากีฬา กองทัพบกสาขามณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ในสนามกอล์ฟ นะครับแคดดี้ประจำสนามกอล์ฟของค่ายเขตอุดมศักดิ์ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ได้กรุณา เดินทางให้เกียรติมา ร่วมรับฟังชี้แจงนะครับข้อเท็จจริง จากกรณีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสนามกอล์ฟแห่งนี้นะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตเรียน ให้พี่น้องประชาชนหรือสื่อมวลชนทุกท่านได้ทราบนะครับว่าสนามกอล์ฟแห่งนี้เป็นสนามกอล์ฟที่ ปฏิบัติตามระเบียบของศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบก ที่ต้องการให้ใช้พื้นที่นะครับที่กองทัพบกดูแลอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นทางค่าย เขตอุดมศักดิ์นะครับซึ่ง มีหน้าที่รับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ได้จัดทำเป็นสนามกอล์ฟขึ้นมา หลายปีนะครับหลายสิบปีมาแล้วนะครับ ซึ่งได้มีการจดทะเบียน ถูกต้องนะครับจดทะเบียนเป็นสนามกอล์ฟค่ายเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งมีการ เสียภาษีนะครับและก็จดทะเบียนเชิงธุรกิจนะครับตามเอกสารอันนี้นะครับ ซึ่งผมในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกสี่สิบสี่ เมื่อรับหน้าที่เป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกสี่สิบสี่แล้วก็รับผิดชอบเป็นประธานกรรมการ ของศูนย์พัฒนากีฬา นะครับของกองทัพบกสาขามณฑลทหารบกที่สี่สิบสี่ด้วยอีกตำแหน่งหนึ่ง หลังจากที่ได้มาเป็นรับผิดชอบแล้วผมก็ได้ดำเนินการพัฒนา สนามกอล์ฟให้มีความพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพ่อค้าประชาชนที่เล่นกอล์ฟนะครับซึ่งโดยปกติแล้วกอล์ฟเองเนี่ยเป็นกีฬาที่ถือว่าเป็นกีฬาที่มี เป็นกีฬาที่มีประโยชน์นะครับสำหรับผู้สูงอายุ เป็นกีฬาที่มีประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนหรือพ่อค้าที่มีอายุเยอะหรือข้าราชการที่เกษียณแล้วได้มาได้มาเป็นสถานที่ออกกำลังกาย ซึ่งแต่ละท่านก็เป็นผู้ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีและก็มีหน้าที่การงานใหญ่โตนะครับเพราะว่าการเล่นกอล์ฟเนี่ยใช้อุปกรณ์ใช้ไม้หลายชนิดที่มีราคา ซึ่งทางหน่วยเองก็ให้เกียรติกับทุกท่านนะครับที่เป็นสมาชิกมาเล่นที่ผ่านมาเราก็ได้มีกฎระเบียบกติกา นะครับซึ่งสนามกอล์ฟ ทั่วโลกนะครับก็มีกฎกติกาและมารยาท เช่นเดียวกันสนามกอล์ฟแห่งนี้ผมพยายามจะยกระดับ ยกระดับให้สนามกอล์ฟแห่งนี้มีมาตรฐาน นะครับมีมาตรฐานที่เป็นสนามกอล์ฟที่เทียบเท่าสนามกอล์ฟทั่วๆไปในโลกนี้นะครับ ซึ่ง สนามกอล์ฟทั่วโลกเนี่ยเขาได้มีกฎกติกาโดย อาร์ แอนด์ เอ นะครับซึ่งได้กำหนดนะครับกำหนดให้มีกฎกติกามารยาทที่บัญญัติขึ้นนะครับซึ่งกำหนดโดย The Royal and Ancient Golf Club of Saint Andrews นะครับที่สกอตแลนด์ซึ่งผมก็ได้ไปศึกษาและได้ยกระดับเพราะเขาบอกไว้ว่ากีฬากอล์ฟเป็นกีฬาที่ให้ความสำคัญกับกฎกติกาและมารยาทเป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นผมก็ได้อบรมเจ้าหน้าที่คณะกรรมการทั้งนายสนามทั้งกรรมการทุกท่านรวมทั้งแคดดี้นะครับเป็นอย่างดีแล้วก็ให้มารยาทให้มีมารยาทในการพูดจากับลูกค้าที่มาเล่นกอล์ฟซึ่งเป็นผู้ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในพื้นที่ ผมก็ยินดีต้อนรับนักกอล์ฟทุกท่านมาตลอดจนถึงระยะหนึ่งได้มีการพัฒนาสนามกอล์ฟที่ดีระดับหนึ่ง ผมก็ต้องการที่จะให้เกียรติกับผู้ที่เป็นข้าราชการพ่อค้าประชาชนที่เป็นผู้ใหญ่และมีขีดความสามารถในการที่จะมาเล่นกอล์ฟแห่งนี้ได้โดยการคัดเลือกบุคคลเหล่านั้นและมอบบัตร วี ไอ พี ให้ บัตร วี ไอ พี ก็คือบัตรที่ให้กับ บุคคลที่มีความสำคัญและให้คุณประโยชน์และให้การสนับสนุนสนามกอล์ฟแห่งนี้รวมทั้งเป็นลูกค้าที่รายปี และได้รับการบริการเป็น first priority ก็คือให้ความสำคัญเร่งด่วนอันดับหนึ่ง และให้เกียรติมาตลอด แต่ในขณะเดียวกันสนามกอล์ฟเองนะครับ ที่ต้องการจะให้มีความเป็นสากลเป็นมาตรฐานสากลเราก็ได้มีกฎกติกามารยาทของสนามเกิดขึ้นมา ที่ว่าก็คือปิดประกาศไว้ที่ห้องขายตั๋วนะครับและทำเป็นบอร์ดไว้ชัดเจน สนามกอล์ฟเรียนสมาชิกกอล์ฟทุกท่านนะครับสนามกอล์ฟค่ายเขตอุดมศักดิ์ประกาศให้ท่านทราบและปฏิบัติในการออกรอบดังนี้ หนึ่ง ก่อนออกรอบทุกครั้งต้องซื้อบัตรกรีนฟรีบัตรแคดดี้ทุกครั้ง การออกรอบในแต่ละวันก๊วนละไม่เกิน หกท่าน นะครับการใช้บริการรถกอล์ฟต้องใช้แคดดี้ประกอบไปด้วยทุกครั้งการใช้บริการรถกอล์ฟนั่งยืนคันละสี่ท่านเท่านั้น กรณีที่มีแคดดี้เหลืออยู่ให้ใช้บริการแคดดี้ที่ทางสนามจัดไว้ให้เท่านั้นกรณีแคดดี้ไม่เพียงพออนุญาตให้ลากถุงกอล์ฟได้เองไม่ต้องเสียค่ากรีนฟรีให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทราบก่อนทุกครั้ง การแต่งกายต้องสุภาพเรียบร้อยใส่เสื้อคอปกห้ามใส่กางเกงยีน การใช้บริการรถกอล์ฟในสนามกรณีฝนตกหรือสนามแฉะให้ใช้เส้นทางที่สนามกำหนด การฝึกซ้อมให้ใช้สนามฝึกซ้อมที่ทางสนามจัดไว้ให้เท่านั้น จึงเรียนมาเพื่อกรุณาทราบและปฏิบัติรับคำสั่งลงชื่อพลตรีสุรเทพ หนูแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกสี่สิบสี่ประธานคณะกรรมการศูนย์พัฒนากีฬา กองทัพบกค่ายเขตอุดมศักดิ์ ผมขอเน้นย้ำที่ การออกรอบในแต่ละวันก๊วนละไม่เกินหกท่าน นะครับ ซึ่งมีบางท่านนะครับที่เป็นก๊วนกอล์ฟที่เล่นกันเป็นประจำก็มาขออนุญาตโดยการขอเป็นกรณีพิเศษขอออกเจ็ดบ้างแปดบ้างก็แล้วแต่กรณีผมก็ยินดีนะครับเนื่องจากว่าเราให้เกียรติกันเพราะถือว่าท่านเป็นผู้ที่มี จริยธรรม นะครับและก็มีมารยาทที่ดีอยู่แล้วก็ให้ตีได้เจ็ดคนก็มีนะครับแต่บังเอิญว่า มีนักกอล์ฟท่านหนึ่งครับมา เล่นที่นี่เจ้าหน้าที่ผมซึ่งเป็นผู้ใต้บัญชาผมซึ่งปฏิบัติตามคำสั่งของผมอย่างเคร่งครัด ก็แจ้งไปแจ้งเขาว่าเขาเล่นเกินเจ็ดคนผู้บัญชาผู้ประธานคณะกรรมการไม่ต้องการให้เล่นเกินเจ็ดคนเพราะไปกีดขวางคนอื่นเขาไม่เรียบร้อย เขาก็ไม่พอใจ เมื่อไม่พอใจเขาก็ต่อว่าเจ้าหน้าที่ผมซึ่งมียศเป็นจ่าสิบเอกมียศเป็นพันโท เขาก็อ้างว่าเขามีตำแหน่งใหญ่โต มีตำแหน่งนู่นนี่มีคุณประโยชน์ต่อสนามมากมาย นะครับอ้างว่าเขาดูแลทุกอย่างที่นี่แต่พอถึงเวลาเขามาเล่นเกินเจ็ดคน ซึ่งผิดกติกาและมารยาทของสนามที่ได้ประกาศไว้ ตามระเบียบสากล นะครับตามระเบียบสากลก็คือเกินหกคนก็ถือว่าผิดแล้วแต่ว่าขออนุญาตได้ไม่เป็นไรแต่เมื่อเขามาเล่นเจ้าที่ผมไปเตือนเขาก็ไม่พอใจ ลูกน้องผมผู้ใต้บัญชาผมก็ปฏิบัติตามหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บัญชาอย่างเคร่งครัดด้วยความมีวินัย เมื่อตักเตือนมากเข้าเขาก็โกรธก็ต่อว่าหลายครั้งผมเองก็อดทนมาระยะหนึ่ง จนมาถึงระยะมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาไม่พอใจเขาก็ไปรณรงค์ไปยุยงปลุกปั่น ปลุกระดมมวลชนสร้างกระแสนักกอล์ฟไม่ให้มาใช้สนามแห่งนี้ ผมก็ไม่ได้ไปต่อว่าอะไรเขาเป็นสิทธิของเขานะครับซึ่งเขาไปโพสต์ข้อความต่างๆลงในอินเทอร์เน็ตในไลน์ส่วนตัวในกลุ่มไลน์ ผมก็ได้กล่าวตักเตือนไปโดยวาจาแต่เขาก็ยังทำสุดท้ายผมก็เลยใช้วิธีตามระเบียบของสนามนะครับ ระเบียบของสนามแห่งนี้ ด้านหลังที่ติดอยู่นะครับ ด้านหลังที่ติดอยู่บอกพูดถึงคำว่าสมาชิก ในข้อสามสิบนะครับ ข้อสามสิบ กล่าวไว้ว่าสมาชิกผู้ใดไม่ปฏิบัติตามระเบียบประกาศและคำชี้แจงที่สนามกอล์ฟค่ายเขตอุดมศักดิ์กำหนดไว้ เป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมเสีย ต่อชื่อเสียงของกองทัพบกหรือสนามกอล์ฟค่ายเขตอุดมศักดิ์ผู้อำนวยการประธานคณะกรรมการจะให้สมาชิกผู้นั้นพ้นสมาชิกภาพได้ทันที หรือ หรือนะครับ หรือระงับการใช้สิทธิ์ เป็นการชั่วคราวได้อันนี้เป็นระเบียบที่เขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประกาศให้ทุกคนได้รับทราบเจ้าหน้าที่สนามคณะกรรมการสนามรับทราบซึ่งเป็นไปตามระเบียบสากลที่ไม่ได้เขียนขึ้นเอง นะครับผมก็เลยใช้สิทธิ์ตรงนี้ในฐานะเป็นประธานกรรมการ เนื่องจากว่าบุคคลสองคนดังกล่าวนะครับไปยุยงปลุกปั่นไปสร้างกระแส และไปสร้างเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับกองทัพบกผมในฐานะเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบก สี่สิบสี่ รับผิดชอบค่ายแห่งนี้ ผมก็เลยประกาศนะครับมีประกาศมาฉบับหนึ่งนะครับ ใช้สิทธิ์ตามตามระเบียบที่กล่าวแล้วก็คือประกาศศูนย์พัฒนากีฬาค่ายเขตอุดมศักดิ์เรื่องยกเลิกสมาชิก วี ไอ พี และห้ามบุคคลเข้าสนามกอล์ฟค่ายเขตอุดมศักดิ์ ประกาศนี้ผมก็แจ้งทุกคนและก็ปิดประกาศไว้ให้ทราบว่า สองคนนี้เนื่องจากว่าไปปลุกปลุกปั่นยุยงปลุกระดมมวลชนชวนนักกอล์ฟคนอื่นไม่ให้เข้าสนาม นะครับสองคนผมขออนุญาตไม่เอ่ยเอ่ยนามนะครับซึ่งสองคนนี้บังเอิญเมื่อวันที่ สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาสิงหาคม สิบเจ็ดคนหนึ่งคนนะครับ ได้ไปชวนเพื่อน ที่เป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภา นะครับมาเล่นกอล์ฟที่นี่ท่านก็กรุณามาเล่นแล้วท่านก็มาใช้บริการที่นี่ท่านก็มาซื้อบัตรกรีนการ์ดในปกตินะครับ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ผมเห็นเนื่องจากประกาศฉบับที่ผมได้ประกาศไว้ทั้งนี้ตั้งแต่สิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ยจนครบกำหนดเป็นเวลาหกเดือนยังไม่หมดอายุที่ประกาศไว้ แต่ผมก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าให้อนุโลมอนุอารมณ์อร่วยให้เขามาเล่นได้ถ้าเขามาเล่นก็ให้เขาเล่นไป แต่วันนั้นมาเล่นกับสวซึ่งเจ้าที่ผมไปตักเตือนแต่อดีตสว ท่านก็ได้ให้เกียรติ นะครับท่านก็รับทราบปัญหาท่านก็ทางลูกน้องผมก็พูดด้วยวาจาที่สุภาพซึ่งการในตักในการแจ้งให้ทราบวันนั้นเนี่ยพูดด้วยคำพูดที่สุภาพผมมีคลิปวิดีโอลูกน้องผมก็ถ่ายไว้ตลอดเวลา แต่เวลาผ่านไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ได้มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ไป โพสต์ข่าวเป็นที่ฮือฮานะครับชุมพรฮือฮาสนามกอล์ฟทหารห้ามเข้าสั่งถอดสองสมาชิก วี ไอ พี และห้ามเข้าสนาม นะครับอันนี้เมื่อไปโพสต์แล้วก็เป็นความจริงครับผมห้ามเข้าสนามจริงและมีประกาศชัดเจนตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา แต่เมื่อหนังสือพิมพ์ไปลงก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับหนังสือพิมพ์ก็ไปลงข้อเท็จจริงว่าผมห้ามเข้าจริงๆอันนี้ก็ผมเลยถือโอกาสนี้มาชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจกับ ทุกท่านนะครับทั้งทั้งพี่น้องสื่อมวลชนและทั้งผู้ที่ใช้บริการสื่อมวลชนและรวมรวมทั้งเป็นที่เป็นลูกค้าหรือเป็นผู้ใช้บริการสนามกอล์ฟแห่งนี้ว่าสิ่งที่ผมทำไปนั้น ผมทำตามกฎกติกาและมารยาทผมไม่ได้รู้สึกเกลียดชังไม่ได้มีความรู้สึกส่วนตัวต่อบุคคลใดทั้งสิ้นอันนี้ เนื่องจากว่าเขาผิดกติกามารยาทของสนาม เมื่อผมห้ามแล้วผู้ใต้บัญชาผมก็ทำตามคณะกรรมการก็ทำตามแต่เมื่อเขามาเล่นเราก็แจ้งให้ทราบว่าเขาเนี่ย มี ประกาศห้ามอยู่ แต่เมื่อไปโพสต์อย่างนี้นะครับทำให้ เกิดความเข้าใจผิดผมจึงได้มาชี้แจงเพื่อกรุณาทราบว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเป็นไปตามกฎกติกามารยาทของสนามกอล์ฟและทุกคนส่วนใหญ่เข้าใจนะครับ ผมได้เรียนกับท่านอดีตสว ด้วยความเคารพท่านบอกท่านเข้าใจครับแต่ท่านไม่ทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเป็นอย่างไร เมื่อสักครู่ก่อนมานี้ผมก็ได้ปรึกษากับทางท่านอดีตสวบอกขออนุญาตแถลงข่าวท่านบอกดีครับทุกคนจะได้เข้าใจ ทุกคนจะได้ทราบว่าที่นี่มีมาตรฐานสากล ผมจึงได้มาแถลงว่าข่าวที่เกิดขึ้นข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็คือสรุปนะครับโดยสรุปก็คือมีสมาชิกนักกอล์ฟของที่นี่เคยได้รับบัตร วี ไอ พี ของสนามเคยช่วยเหลือสนามบ้างในบางเรื่อง แล้วก็อ้างสิทธิ์ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบมารยาทที่เป็นสากล แล้วก็ใช้คำหยาบคำพูดจาต่อเจ้าหน้าที่สนามซึ่งเป็นผู้ใต้บัญชาเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับยศแค่จ่าสิบเอกหรือยศแค่พันโทเนี่ยมาพูดต่อว่าถ้า สงสัยหรือใครในอยู่ที่นี้รู้จักกับแคดดี้ในสนามก็ทราบดีบางท่านก็ถูกต่อว่าถูกด่าซึ่งที่แห่งนี้เราต้องการความเป็นระเบียบความเรียบร้อย เพื่อ อะไรครับเพื่อความมั่นคงของชุมชนของสังคมผมจึงได้มาชี้แจงเพื่อกรุณาทราบสุดท้ายนี้นะครับผมในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกสาขามณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ เป็นสนามกอล์ฟแห่งนี้ผมขอยืนยันว่าสิ่งที่ ได้กระทำไป เป็นการกระทำเพื่อชี้แจงและเพื่อแจ้งให้ทราบ ด้วยความสุภาพนะครับด้วยความสุภาพไม่ได้ใช้คำหยาบหรือคำสุไม่สุภาพและให้เกียรติทุกท่านนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่จะมาใช้บริการสถานที่แห่งนี้เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสนามกอล์ฟนะครับ ที่ถูกพัฒนาและก็ใช้ พื้นที่ของกองทัพที่ดูแลอยู่ให้เกิดประโยชน์โดยการทำเป็นสนามกอล์ฟที่มีมาตรฐานและสามารถต้อนรับลูกค้าหรือสมาชิกได้เป็นอย่างดีนะครับและก็ยินดีต้อนรับนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ นักกอล์ฟอย่างมืออาชีพนะครับแล้วก็มีมาตรฐานทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ นะครับสุดท้าย กอล์ฟนะครับเป็นกีฬาที่ ให้ความสำคัญกับกฎกติกาและมารยาทเป็นอย่างมากอันนี้เป็นคำพูดของสมาคม The Royal and National Golf Club and of Andrew นะครับที่ประเทศสกอตแลนด์เขียนไว้ อาร์ เอ็น เอ นะครับซึ่งขออนุญาตเรียนเพื่อกรุณาทราบนะครับไม่ทราบพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมขออนุญาตเรียนเชิญครับ แคดดี้หัวหน้าแคดดี้มีอะไรชี้แจงไหม
กอล์ฟเนี่ยเอ่อมันค่อนข้างจะรุนแรงแล้วมันกระทบกระเทือนภาวะจิตใจของผู้ดูแลสนามไหมครับ
ผมขออนุญาตอันนี้คือ ผมให้คนที่เขาได้ฟังกับหูตัวเองพูดโดยตัว พูดตามความจริง
ครับสวัสดีครับผมพันโทปรีชาคุณทองครับนายสนามกอล์ฟ แห่งนี้นะครับ ก็ ก็มีหลายครั้งหลายคราครับ เฉพาะที่ว่าโดนกับผมจริงๆก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ตอนที่ว่าท่านนุกูลนะครับก็มาขอ ลด ค่าบัตรกินฟรีครับสำหรับเพื่อนของเขาที่มาจากต่างจังหวัดครับหกคนก็ขอเป็นร้อยห้าสิบราคาสมาชิกผมก็ได้ติดต่อทางสสครับ ซึ่งผบผบอยู่ประชุมอยู่กรุงเทพนะครับก็ ประสานบอกว่า ลดไม่ได้ทำตามระเบียบนะครับก็ก็ทำให้ ท่านนุกูลโกรธนะครับโกรธก็ต้องการจะเอาของบริจาค ที่ให้บริจาคให้กับสนามกอล์ฟเนี่ยคืนก็มีธงสีทั้งด้ามธงแล้วก็พื้นเวทีอย่างนี้ เอากลับให้หมดไม่ไม่เอาไปทำอะไรเอาไปเผา ก็ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ
พูดแล้วพูดว่าไงพูดว่าไงสี่เก้าอะไรที่บอกเขาพูดว่าไงเขาอ้างว่าเขาเป็นใคร
อ๋อก็มีอีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งที่ว่า เออมาขอ ออกกวนเจ็ดคนแปดคน ก็บอกว่า แล้ว ผมสี่เขาสี่เก้าสี่สิบต้องมาขอจ่ามาขอพันโทเหรอ ก็ก็ลักษณะแบบนี้ครับ
ครับนี่คือใช้ใช้อำนาจที่ตัวเองเคยเป็นข้าราชการอดีตข้าราชการสี่เก้า มาพูดกับลูกน้องผมซึ่งจ่าสิบเอกและก็พันโทเนี่ยบอกว่าเขาสี่เก้า ทำไมต้องมาขออนุญาตจ่าสิบเอกหรือพันโท ซึ่งเนื่องจากว่าพันโทและจ่าสิบเอกเป็นผู้ใต้บัญชาผมเนี่ยปฏิบัติตาม นะครับปฏิบัติตามประกาศที่เราประกาศให้สมาชิกนักกอล์ฟทุกท่านทราบนะครับ เราติดไว้ชัดเจนนะครับเราแปะไว้เราเขียนไว้ที่บนบอร์ดนะฮะชัดเจน เขาอ่านหนังสือ ออกก็ทราบได้นะครับแต่เมื่อเขาแจ้ง บอกว่าเขาเนี่ยสี่เก้าเขาใหญ่กว่า แล้วก็สิ่งที่บริจาคมาเขาจะเอาคืน อะไรพวกนี้ซึ่งที่บริจาคเนี่ยผมก็ขอรับบริจาคนะครับผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็ผมขอจริง จัดกอล์ฟการกุศลผมก็เชิญจริงแล้วก็เชิญเขามาช่วยงานซึ่งก็ทำตามทุกอย่างซึ่งถ้าท่านปฏิเสธผมก็ไม่ได้ไปบังคับอะไรว่าต้องมาช่วยแต่เมื่อมาช่วยแล้ว มาอ้างว่า นักกอล์ฟที่นี่เขาดูแลทุกคนเขาช่วยเหลือนู่นช่วยเหลือนี่ที่บ้านเดือดร้อนเขาก็ช่วย ซึ่งผมก็เข้าใจการช่วยเหลือเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่มีเอื้อเฟื้อความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งใครก็ทำได้นะครับซึ่งมีมากก็แบ่งปัน แต่ในสังคมเราอยู่กันหมู่มากเราก็ต้องมีระเบียบ นะครับมีระเบียบและทุกคนก็ต้องมีวินัย สังคมเราก็จะได้มีความมั่นคงมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมแคดดี้มีเหตุการณ์อะไรจะเล่าให้ท่านผู้สื่อมวลชนได้ทราบไหมครับ เอาไม่มีไม่มีนะครับขอบขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ทราบมีคำถามอื่นไหมครับขายกินฟรีนะครับแล้วก็ที่ประกาศยกเลิกเนี่ยผมเป็นคนประกาศเองเนื่องจากว่าผมไม่ใช่คำพูดยุยง ปลุกปั่นสร้างความแตกแยกนะครับพูดง่ายๆซึ่งเขาไปเชิญชวนนักกอล์ฟแล้วไปใส่ข้อความให้คนโน้นคนนี้ ซึ่งนักกอล์ฟส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าร้อยคนก็เก้าสิบเก้าคนนะครับ ที่เห็นด้วยแล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ได้แบ่งชั้นยศไม่ได้แบ่งอาวุโสว่าใครอายุมากอายุน้อยเพราะการเล่นกอล์ฟเนี่ยเล่นได้ตั้งแต่อายุ แปดขวบสามารถจับไม้ได้แล้วเล่นจนถึงแปดสิบเก้าสิบก็ยังมีคนมาตี เราก็มีกฎกติกามารยาทครับซึ่งก็เป็นไปตามที่ชี้แจงครับ
ชี้แจงกล่าวในที่ประชุมนะครับ จริงๆแล้วนะครับ สมาชิกกอล์ฟจังหวัดชุมพรนะครับ ผมนั่งเลขาท่านนพรเป็นประธานชมรมนะครับ ซึ่งเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ขออนุญาตให้คุณสมหมายพูดต่อผมตรงนี้แต่ผมก็จะกล่าวต่อเหตุผลที่สมหมายยกมือก่อนอ๋อพี่หมาย
แล้วก็พี่น้องนักกอล์ฟครับ วันนี้จริงๆแล้ว มาในฐานะเป็นสมาชิก กอล์ฟค่ายเขตอุดมศักดิ์ที่เราเสียค่าสมาชิกรายปีปีละ สองพัน นะครับ แล้วก็เป็นสมาชิกชมรมกอล์ฟ กีฬากอล์ฟจังหวัดชุมพร วันนี้ไม่ได้มาอยากอยากจะมาฟังแค่แต่พอจะเข้าใจอะครับว่า เป็นอย่างไร โดยข้อเท็จจริงแล้วที่ท่านชี้แจงว่าเรื่องควรเห็นเนี่ย จะโกงจะเคลียร์จะทำอะไรก็ได้ แต่นักกอล์ฟเขาไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นมารยาทเนี่ยมี ถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ ผมเรียนว่าพวกเราในฐานะเป็นสมาชิกกอล์ฟ ที่อยู่กับค่ายเขตอุดมศักดิ์กันเนี่ยมายาวนาน หลายคนนะครับตีตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าจนปัจจุบันนี้ เจ็ดสิบ กว่าแล้ว อยู่ตั้งแต่สนามอยู่ข้างนอกจนมีการพัฒนาสู่สนามที่มี มาตรฐานดีกว่าเดิม สิ่งที่พวกเราเรียกร้องจากสนามเนี่ยในฐานะที่เป็นสมาชิก เหตุอย่างเดียวคือขอความอารุ่มอร่วย ในการออกรอบเกินเจ็ดท่าน ซึ่งเรื่องนี้ได้พูดว่ากล่าววาจากับทางสนามไป ผมไม่ทราบว่าท่านประธาน ศูนย์พัฒนาจะรับทราบหรือไม่นะครับ เพียงแต่ว่าที่เราขอกันเนี่ยมันมีเหตุผลอย่างนี้ครับท่านครับ สนามเราเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าท่านดูกันให้ดีเนี่ยมันจะมีสมาชิกตีวันรอบ ซึ่งบางทีเขาก็อนุมัติ แต่พวกเราอยากได้เป็นหลักการ สนามกอล์ฟเราอยากได้เป็นหลักการว่าท่านให้เลยนะเราเคยขอกันว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยวันหยุดวันธรรมดาเนี่ยขอออกรอบเกินเจ็ดคนได้หกคนได้ไหมที่กระทบวันนี้เนี่ยครับเนี่ยแคดดี้ผมจริงๆอยากจะให้สื่อมวลชนถามด้วยซ้ำกับแคดดี้ว่าวันนี้ พวกท่านอยู่กันได้ไหมในฐานะที่เป็นแคดดี้ตั้งแต่อายุสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีครับจนวันนี้ครับ ถามว่าพวกเราเนี่ย มาตีกอล์ฟที่นี้ไม่ได้ตีเสียตังค์ทุกคนที่มาตีนะตีเสียตังค์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ว่าเป็นความผูกพันเราไปตี เราเนี่ยขอความอนุเคราะห์เพราะเราเห็นแก่แคดดี้ ถามว่าเห็นแก่แคดดี้ยังไงครับท่านบวกค่า ทิป เขาได้ประมาณไม่เกินหกร้อย ถ้าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาออกได้ไม่เกินสามครั้งนะพันแปด ถามว่าหนึ่ง
ผมเข้าใจท่านทั้งหมดนะอยู่กับท่านมาตั้งนานนะสมัยท่านยังเป็นรองผู้การอยู่นะครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่จ้อยครับก็เรียกส่งท่านหัวหน้าที่บ้านนะครับพี่จ้อยในนามบ้านศรีวิเชียรมาขอร้องพี่จ้อยช่วยเราเป็นคนกลางครับแต่มีปัญหาทันทีเลยเหมือนผมที่ของปฏิก๊อฟโอ้ก็โทรหามาไปโทรหามาปูช่วยมาตีก๊อฟหน่อยสินี่พี่ไม่มีคนแต่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นรู้ท่านสวท่านไม่สบายใจผมการันตีท่านก็
นู่นนี่นั่นผมก็กินเป็นกินเล่นเป็นเล่นเที่ยวเป็นเที่ยวทำงานเป็นทำงาน แล้วก็ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำตามกติกามารยาท หรือ ขออนุญาตอารมณ์อร่วยเป็นครั้งคราวก็ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาถ้า บอกว่า <coughs> ที่อื่นก็ทำได้ที่นี่ต้องทำด้วย ก็ก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
มาเอ่อมาตีกอล์ฟที่ที่นี่ครับ เออผมผมผมในฐานะผู้ช่วยเหมือนกันนะผู้ช่วยสวนะครับอดีต ก็คือว่าเอ่อ โอเคเรื่องมันผ่านมาแล้ว
เปลี่ยนใหม่ขออนุญาตครับ
ครับ
ขออนุญาตคุณตุ๊ก ยกเลิกคำว่าทหารกับประชาชน ต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนว่าประธานกรรมการสนามกอล์ฟกับนักกอล์ฟ
โอเคขอขออนุญาตถอนครับขออนุญาตถอนคำพูด
อืม
ครับขออนุญาตถอน
ทหารประชาชนไม่ใช่ถ้าพูดอย่างนี้
ครับ
ทหารคนอื่นก็เดือดร้อน
โอเคครับ
หรือจะบอกงี้ก็ได้ประธานกรรมการสนามกอล์ฟค่ายเขตอุดมศักดิ์พลตรีสุรเทพหนูแก้วกับ
ครับ
ใครบอกมาเลย
โอเคได้ครับได้
อย่าไปบอกว่าทหารกับประชาชน
ครับขอขออนุญาตประทานโทษในฐานะที่ที่
ถ้าบอกเป็นคนไทยกับผมไม่ได้เลยผมคนไทยเนี่ยทหารผมเป็นนักกอล์ฟไม่รู้กี่คนนะและที่นี่นักกอล์ฟเนี่ยไม่ใช่เห็นด้วยกับคุณตุ๊กทุกคนนะ
ครับครับ
นะ
โอเครับรับทราบครับ
นะคุณปู นักกอล์ฟไม่ได้เห็นด้วยกับคุณปูทุกคนนะนักกอล์ฟที่เข้ามาบ่นกับผมก็มีนะพี่หมาย นักกอล์ฟที่บ่นก็มีนะ อ่าเพราะงั้นอย่าคิดว่า นักกอล์ฟทุกคนเห็นด้วยกับคุณเพราะว่าคนเข้ามาเสนอแนะกับผมเพราะฉะนั้นใช้คำพูดว่าอย่าทหารกับประชาชนใช้ใช้คำว่าประธานสนามกอล์ฟคณะกรรมการสนามกอล์ฟค่ายเขตอุดมศักดิ์กับนักกอล์ฟ บอกชื่อมาก็ได้ว่าใคร
ครับ
อย่าอย่าพูดอย่างนั้นไม่ได้
ครับ ก็
ถ้ามาใช้บริการที่นี่ ด้วยไม่เว้นระยะห่างอ่ะเข้ามาเราจะกอดทุกครั้งที่เดินเข้ามา นะครับก็สรุปว่ามาตรฐานตั้งไว้อันเดิมก็คือก๊วนละไม่เกินหกคน ถ้าจะตีเกินมากกว่าหกคนแต่ผมจะเขียนกติกาไว้ให้ว่าถ้าเจ็ดคนต้องมีแคดดี้เท่าไหร่ต้องเช่ารถกี่คัน ห้ามลากถุงเอง นะครับ เจ็ดคนแปดคนก็ได้สิบคนก็ได้แต่จะมีกติกาเงื่อนไขต่อท้ายว่าถ้าเจ็ดคนต้องรถกี่คันแคดดี้กี่คน ได้ไหมในสนาม ได้กฎระเบียบของชุมชนและสังคมนั้นๆนะครับถ้าไม่ปฏิบัติตามก็มีอารมณ์อร่วยได้เจ็ดคนแปดคนผมจะเขียนให้ไม่เกินแปดถ้ามากกว่าแปด ผมจะเขียนเบอร์โทรไว้ขออนุญาตให้โทรไปหาผมโดยตรง ก็เหมือนที่ ไกเกียบอกว่าเราเป็นเข้าใจท่านเข้าใจแล้วพอผมโทรศัพท์ไปชี้แจงท่านบอกท่านเข้าใจท่านไม่ทราบมาก่อนว่าเขามีอะไรกัน นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่เขาบอกว่ามีบางคนเท่านั้นแหละ เขาบอกว่ามีบางคนเท่านั้นแหละ ที่พยายามจะสร้างทำตัวให้ เป็นผู้ที่มีอิทธิพลไปในทางที่ เกิดความวุ่นวายนะครับ ก็คิดว่าวันนี้น่าจะพอสมควรนะครับต้องรบกวนสนามกอล์ฟแห่งนี้นะครับยินดีต้อนรับนักกอล์ฟทุกท่าน ที่มีมารยาทและมีกฎกติกาปฏิบัติตามระเบียบ เล่นได้หกคนเจ็ดคนแปดคนก็ได้แต่ต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติม แล้วก็เราจะอยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็ เราจะอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งสังคมก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเราอยู่กันหลายคน นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ สื่อมวลชนทุกท่านอีกครั้งเชิญพี่น้องประชาชนแล้วก็ไปตั้งก๊กตั้งเราเพื่อให้กลุ่มตัวเองเข้มแข็งขึ้นมาเนี่ย นั่นไม่ใช่นำไปในทางที่ดีถ้าทำทางที่ดีต้องคนส่วนใหญ่เขาเห็นด้วย นักกอล์ฟวันนี้จะได้มากันแค่นี้ถ้ามาเยอะกว่านี้น่าจะมีคำถามได้เยอะ แล้วท่านอื่นไม่ทราบมีใครจะถามไหมครับ